กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะ
แอนเอาถุงดำมาให้ย่าหน่อยเด้อนี่เก็บบองนี่ก่อน
วันนี้นะคะมาอัปเดตนะคะ มาอัปเดตการเก็บเต็นท์นะคะ เก็บผ้าของ กลุ่มแม่บ้านนะคะ
มาก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่ง
อะไร
เก็บเร็วมากนะฮะทางทีมงานจำปาดง
อ้าวตอนนี้หอบขึ้นแล้วเนี่ย
นะฝั่ง นะทางด้าน
มัดเต็นท์กับงาม
ครัวนะฮะ
มัดเต็นท์กับงาม
ฝั่งโรงทานนะฮะ ของ บ้านสรศรีนี่ก็จะอยู่ฝั่ง
ผ้าเข้าหมดเลยเหรอ
ทำงาน
โอ้ค่ะผ้า
นะประรำพิธีนะฮะของงานนะครับผม
ของเฮาขึ้นรถมาแล้วของเฮานะ
อ๋อ
มีผ้า
รถคุณเองกันเนี่ยนึกว่ารถใคร
มาทางนี้
มา
มาทางนี้เหรอ
เอากล้องตั้งไว้แล้วมาถือกล้องให้พี่
ไว้เด้อ
ไป
ไว้ใช้ผู้เดียวเด้อ
ไปอยู่ข้างหน้า
มันมีพินิจเปล่า
เดี๋ยวนะ
อ๋อนี่ต้องเข้าเฟรมนี่
มาให้นิด
ไปแล้วถือ
ว่า
นี่ก็ไปอยู่ข้างหน้า
เองไหม
ไปที่บ้านถือ
เดี๋ยวนี้ไปดูขากล้องให้พี่เสือก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรถือเอง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวยังไม่ได้กดเลย
เอาเหรอ
อ่ะ
นี่ไปยืนข้างหน้านู่น
ไปอยู่ข้างหน้า
เรื่องเมียผู้ใหญ่บ้านด้วย
เอาเดี๋ยวไอ้นี่ให้
แม่ผู้ใหญ่ดิ ไปให้แม่ผู้ใหญ่ดิ
มาทั้งคู่สิ
มาเลยคุย
ก็เป็น
เอาลืม
น้ำใจจาก FC ผ่านช่องเสือพาไปมาทั้งหมด5ท่านเนาะนะครับคือตอนแรกนะจะทำน้ำสมุนไพรแต่ด้วยสุขภาพ ด้วยการพักผ่อนด้วยเวลาไม่เพียงพอนะก็ซื้อน้ำมาเลี้ยง
อ๋อ อืมจ้ะ
นะครับที่เหลือก็จะมอบเป็นน้ำใจให้กับ
วิดีโออยู่ไหนเนี่ย
ทีมผูกผ้าทั้งบ้านสรศรีนะทีมเก็บเต็นท์บ้านสรศรี บ้าน ห้วยน้ำเที่ยง
ย่าดูคลิปให้ลืมกดหรือเปล่ากดไหม
อ่า กดแล้วกดแล้ว
ทั้งหมดกี่คน
สรศรีแม่บ้าน10
10แล้วก็
เป็น 13 บ้าน
ทีมเก็บเต็นท์เท่าไหร่7
7หรือเปล่า
7หรือ8
ห้วยน้ำเตี้ยงนี่ 1 3 6 7 8 กับลุงอ๋อย
8ก็รวย 8
8ก็เป็น 18แล้วก็ฝากไปให้
18 21
ห้วยน้ำเที่ยง
ค่ะ
3ก็เป็น21เนาะ
21ท่าน
21นะครับ
เอา
21อันนี้ 2,000 แล้ว โอเค21นะฮะ ส่วนของจำปาดงเดี๋ยวพี่เสือจะไปให้ทางผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่ปายังไม่รู้ว่ามีกี่คนเนาะนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยรวบรวมทานมากับพี่เสือ
ค่ะ
2,900 แต่ว่าส่วนที่เกินไม่เป็นไรพี่เสือก็ออกเองนะครับอยากจะ
นี่หยิบได้กี่ยะ
อ๋อ
ให้กำลังใจนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือคนละ100
อืม
บาท
อ่า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณพี่เสือนะคะ
ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะทั้ง
ทั้ง5
ค่ะ
5 ท่านนะคะ
ท่านด้วยนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณ
ทั้งห้าท่าน
พี่เสือด้วยนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็จะมอบให้แม่ผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ไปดำเนินการนะคะนั่นก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีทั้ง 5 ท่านนะคะ ขอให้ท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เสือด้วยนะคะขอบคุณทีม
ครับผม
YouTube ทุกท่านด้วยนะคะ
ครับผม
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
จ้า
งานครั้งนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ อย่าง
สวยงาม
สวยงามมากนะคะ
สวยงาม <laughs>
สุดยอดจริง ๆนะคะ เพราะว่า
ดีใจด้วย
เก่ง
คาดการณ์ว่า
เด้อจ้ะ
แบบ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ทันงานนะคะพี่เสือเพราะว่า
อืม
กระชั้นชิดเขามาลุ้นกันนะ 5 4 5 4 5
เรา ใช่ลุ้ นมากเลยโดยเฉพาะที่หอพระนะคะ
อืม
ลุ้นมากลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้าย
ใช่ใช่ เห็นบ่าวบ้านนาบอกว่านี่แหละทีมงานคุณภาพจนถึงวินาทีสุดท้าย
ใช่ค่ะ ก็
<laughs>
เร่งให้แอดชิดนะคะอาจารย์ชิดนะคะ มาทาสีให้ตรงข้างหน้าก่อนนะคะ
จ้า
เพราะว่ามันจะเสร็จ
จ้า
เพราะว่าเขาคาดการณ์ว่าเวลาเขาทาสีเสร็จอะ ช่วงค่ำใช่ไหมนี่บอกว่าไม่ได้เพราะว่านี่จะไปลำวงเลย
อืม
<laughs> อยากนี่ก็อยากมีส่วนร่วมใช่ไหมแม่บ้านนี่ก็อยากให้มีส่วนร่วมใช่ไหมนี่ก็เลยเร่งให้มาทาตอนเช้าเลยนี่ว่า
<laughs> อ่า
อืม
จ้า
มัดตอนบ่ายจะได้เสร็จไงคะเห็นไหมคะ
จะบอกว่าช่างทาสีฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งก็มัดผ้าไปแล้ว
ก็เลยได้ร่วมกันใช่ไหม ใช่
เห็น
อ่า
ใช่จะต้องทำแบบ
แล้ววันนั้น
ตามไป
นั้นแต่ว่าเรา
ใช่ค่ะ
จะได้เสร็จไปด้วยกันเขาบอกว่าให้เรามาม่าขึ้นไม่ได้เราก็อยากให้แม่บ้านเรามีส่วนร่วมใช่ไหมคะในกิจกรรมของลุงนะคะ
ครับ
ก็จะได้สนุกสนานนะคะเนาะใช่จะได้คลายเครียดเนาะพี่เสือ
จ้า
ครับผม
ใช่ไหมแล้วก็มีทำงานร่วมกันแล้วก็สนุกร่วมกันใช่ไหมก็มันเป็นเรื่องที่ดีเนาะร่วมรับประทานอาหารด้วยกันเหมือนบ้านพี่เมืองน้องนะคะเนาะ
จ้า
ค่ะนี่ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ทีม YouTube นะคะขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณ
ค่ะนี่โชคดีนะคะเพราะว่ามีอาจารย์อยู่รอบทิศสุดยอดจริงๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทีม ขอบคุณทีมแม่บ้านนะคะที่ช่วยุเรา
ขอบค
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็
ณทีมแม่บ้านด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะค่ะทีมแม่บ้านนี้สุดยอดค่ะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
<coughs> ประมาณไหนครับ
เป็นกำลังใจประมาณนี้ค่
นี่ก็ จบคลิป
คืออะไรเนาะประมาณนี้เนี่ย
ะขอจบคลิป
แล้วก็จะบอกว่าตูดอึ่ง
เพียงนาทีนะคะ
ตูดอึ่งที่
ค่ะ
หลบก่อนหลบก่อน
เราก็เก็บผ้านะคะอันนี้เก็บให้ป้านะคะ
หลบย่าชีก่อนย่าชีให้ตั้งชื่อคลิปให้
ของเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเก็บให้ป้านะคะแล้วก็จะ
กำลังจะถามพอดีทำไมพูดเร็วจังเลย
ถามป้าก่อนว่าที่อยู่ศาลาจะให้ทำยังไงนะคะ ค่ะ ค่ะสุดยอดนะคะ ทีมงานนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านนะคะพ่อบ้านกลุ่ม YouTube พี่นานะคะ กลุ่มสวร่วมด้วยช่วยกันนะคะ งานเราก็ออกมา สำเร็จเสร็จสมบูรณ์นะคะ ถึงจะไม่100%แต่ว่าอันนี้คิดว่านะคะ 99.99% นะคะ สุดยอดนะคะ
ได้เวลาโทรไป แต่ต้องไปดาโทรเองนะ
ฮะ
เจ้าคนอื่นโทรให้ไม่ได้ต้องโทรเอง
ของเจ้า อันนี้ของค่อยน้ำเที่ยง
เพราะเขาจะถามข้อมูลส่วนตัว
อืม
ค่ะเขาจะถามข้อมูลส่วนตัว
ใช่เขาจะถามมันจะเราจะตอบไม่ได้
ผมก็เด้
เอามาสองถุงไหน
ค่ะ
เอาเข้าล่างไว้
เอามาสองถุงฟิวไปใส่
อันนี้ถุงนั่น มันเข้าไปใช้ได้เข้าไปใช้
แล้วคนละ
เอามา
ถุงมันแม่นถุงเฮาอยู่บ่
ขอบคุณนะคะ
แม่แน่เลย
ของเพิ่นละมา
แม่นะว่าไม่แม่ละมั้งมันน้อย
ถุงเขาเลยเขาแห้งคือบ่ใช่
เอาตันให้เลยนี่นะมันจังบ่ได้ รับผิดชอบหลาย
อันนี้ของแม่บ้านด้วยใช่ไหมของใครด้วย
คนที่อยู่ที่นี้ บ้านจะป่าโอ้บ้านหัวน้ำเพียงสาม จะรับผิดชอบไปหัวน้ำเพียงนะ
อันนี้ของน้ำเพียงกับของนี่นะโอเค อันนี้ของใครน่ะ
ของอีพวกอันนี้นะ
ของแม่ผู้ใหญ่ค่ะ เอาเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จหรือยัง เอาแม่ผู้ใหญ่ อันนี้นะของ ไป เดี๋ยวตัดออนแน่นอนเลยเป็นยัง ของ FC มันตรงดียัง ขอบคุณพี่เสือแล้วก็ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้ทั้งตังค์ให้ทั้งเครื่องดื่ม อันนี้ของพี่นะ งาดำที่เหลือ
ขอบคุณมากค่ะ
สิบนะ
คืนนี้ก็บ่ได้
เราของแกง สปอนเซอร์เราสปอนเซอร์อันยังบ่เบิดเด้อเอ้า
หาย
ขวด
หาย
สปอนเซอร์ให้ฉันน่ะ เอ้ยเอานมเด้อนาง
เพราะว่ามันมี10 อันไงครบไหม
มาสปอนเซอร์ค่อยมา
ค่ะ
พอถุงพร้อมจะอ๋อยแล้ว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ข้างหน้ามีไผไหม
ของหนูยังไม่ได้
ยานี่เอาทุกอย่าง
แล้วก็มีก็มี
เอาตัวตก เบิดพอดี
มันชีพ
กัลยาได้แล้วบ่เฮ้ย
มันจะอ่านทั้งเบอร์หรออะไรมันเหลือให้อันเนี้ยพี่ใหญ่ให้พิมพ์เด้อ
เอานี้เนี่ยของอ่านเด้อเด้อ
เอาเอ้ยนับมาแล้ว
มา ขึ้นมาแม่นอันนี้เราอยู่ในแพ็คนะ
ง่ายแพ้แล้วค่อยเป็นคนเอามาค่อยคุณใหญ่อยู่
เอาออกจากหิวผ้า
หนังคาเลยขึ้นหนังคา
อันนั้นก็ได้คุณใจสั่งว่าเออจะให้ได้ทุกคน
เอาเทศออกมาในหนัง
เทศกูเทศมึง
รักแล้วผมค่อยคุณเขาเบอร์ระบอกห้าเขาเบอร์ระบอกห้า
เอาออกจากนี่ละเอาผ้าลง
ก็ต้องปิดท้ายกันหน่อย
เออ
บอก คุณนังมองนี่ก็ได้ตองอ่ะ
โอ้ยยัง พวกไฟหุ่น
เออของผู้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
ก็ได้
เอาเนาะ
มาแล้วแม่ทางนี้ก็ได้
เอามาท้ายก็ได้ ซื้ออยู่แต่ว่าน้ำมันอัน
ค่ะเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ เมื่อก่อนเด้อเดี๋ยวจะขี่รถอันนั้นมาโอ้ไม่ต้องเอาขึ้นออกมาเกินหนึ่งมั้งเดี๋ยวเอาขึ้นบ่เดี๋ยวเอาขึ้นให้
ไม่เอาขึ้น
เอออันถ้ามันใส่บ่ได้นะก็ลงมาแล้วก็จัดใหม่ได้อยู่ ค่ะกลับแล้วนะทีมงานนี้ก็จะมอเตอร์ไซค์ขับตามหลังนะคะ เพราะว่านี่มีธุระกับเปรี้ยวอยู่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ตามรับชม ช่องนิตยาชาแนลบ้านซอ สวัสดีค่ะ